น้องสาวแท้ๆของเอมมี่มรกตตำรวจหญิงที่อังกฤษถือเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล หลังจากที่ผ่านมาหลายๆคนก็ทราบกันไปแล้ว หลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วในช่วงค่ำของคืนวันจันทร์ ทั้งนี้ทางสื่อได้เสนอภาพที่มีตำรวจหญิงซึ่งเป็นสัญชาติไทยได้ร่วมพิธีดังกล่าว ซึ่งเธอคือแคทริยาน้องสาวของเอมมี่มรกตและเอมมี่มรกตเปิดความลับเห็นว่าเคยทะเลาะกับพี่หนุ่มจนเคยจะเลิกกัน เพราะเรื่องที่เอมมี่อยากจะมีลูก อันนั้นน่าจะเป็นปีที่7ที่คบกัน 7 ปีอาถรรพ์เลย เมื่อเราคุยกัน เราก็บอกว่าอยากมีลูก อยากแต่งงาน มีลูกมี่ห่างจากพี่หนุ่ม 13 ปี แต่ตอนนี้เราทะเลาะกัน เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ มี่คุยกับเขาก่อนเลยว่าโอเค ถ้าเรามี plan ที่จะแต่งงานกันต้องมีลูกนะ ฉันจะแต่งงานกับผู้ชายที่จะมีลูกกับฉัน แล้วเขาก็แบบมันไม่ใช่เขา ซึ่งเขาก็ยืนหยัดหนักแน่นมากที่จะไม่มีลูก แต่เราก็ยืนหยัดมากที่จะมี แล้วด้วยความที่เขากับมี่ตอนนั้นหัวแข็งพอๆกัน มี่จำได้เลยว่าเราจะเลิกกันแล้ว มี่เชิดใส่แล้วมี่ก็ไปเลย ถามเราเชิดใส่ เพราะเราคิดว่าเราต้องใช้สิ่งนี้ต่อรองหรือเปล่า หรือว่าเราเชิดใส่จริงๆ เราเชิดใส่เพราะเราจะต้องรีบไปหาคนที่ทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้ ถามว่าตอนนั้นเสียดายไหมที่เราคบกันมา7 ปี ตอบได้เลยว่าตอนนั้นคือไม่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ยอมมีลูก เราอยากมีลูกตั้งแต่เด็กค่ะ 7 ปีมันไม่เท่าไหร่หรอกสำหรับเรา เพราะเราคิดว่าความสุขของเราคือการมีลูก แล้วเชื่อว่าคนที่ไม่มีลูกเขาก็แฮปปี้ในทางของเขา แต่สำหรับมี่คืออยากมีลูก มี่ก็ไป เขาก็ปล่อยตอนนั้นคือเลิกจริงจังไปเลย2 ปีค่ะ แบบไม่ได้คบกันเป็นแฟนตอนนั้น เราร้องไห้3 วันติดเลย ไม่ทำอะไรเลย ข้าวไม่ทานเลย จนเพื่อนต้องไปขุดเราออกมาจากเตียงเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องสวยเพื่อให้คนอื่นมาจีบ เพื่อเราจะได้สมหวังในการแต่งงาน แล้วเราก็จะได้สมหวังในการมีลูก ที่จำได้คือพอเพื่อนไปขุดเราออกมา คือเราก็ไปเที่ยวเลย แต่ก็พอเรามองย้อนกลับไป ก็เป็นเรื่องที่ตลกมากค่ะ เพราะจริงๆ มันไม่จำเป็นที่จะต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ด้วยวัยหนึ่งเข้าใจว่าเวลาที่เรารู้สึกว่ามันมีความฝันอะไรบางอย่าง มันจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะทรยศความฝันของเราไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่มีทางไปสู่ตรงนั้นปั๊บ ได้ฉันเลิก แต่สิ่งหนึ่งคือตลอดระยะเวลาที่เลิกกัน เราไม่เคยเติมน้ำมันรถด้วยตัวเองเลย เพราะถึงไม่ได้เป็นแฟนกัน เขาก็ส่งคนมาเติมน้ำมันรถให้เหรอ ใช่ค่ะ เขาส่งคนมาดูแลเราตลอด และด้วยความที่อยากจะมีลูกมาก เอมมี่ถึงกับไปตระเวนไหว้พระหลายที่เลย ก็ไปมูชุดใหญ่ค่ะ ไกลสุดก็ไปที่อังกฤษ วัดพุทธประทีปที่ประเทศอังกฤษ ก็ไปขอหลวงพ่อดำที ก็ไปขอที่นั่น